ปาล์มถ้ายังไม่ถึง12 ปีหรือ 10 ปีขึ้นไปนั่นเองนะครับผม เราจะแทงเฉพาะทลายนี้ออกนะครับผม แล้วก็ไว้ทางรับน้ำกับ รับทลายเหมือนเดิมนะครับพอต้นฝนเราก็ ค่อยทยอยตัด ออกนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้ ก็จะ พามา ท่านผู้ชม มารับฟัง เหตุผลต่างๆหรือปัจจัยต่างๆของต้นปาล์มที่ หลายๆท่าน ยังสงสัย ปัญหาเดิมๆนะครับผม เกี่ยวกับทาง รับน้ำแล้วก็ทางรับทลายนั่นเองนะครับผม มี ท่านผู้ชมท่านหนึ่ง เกิดการสับสนเนื่องจาก <laughs> อาจจะไปฟัง หลายๆท่าน พูด เป็นแนวทางหลายๆอย่างนะครับแล้วก็เกิดการสับสนคืออย่างนี้นะครับผม ในส่วนของผมนะครับผม คือปาล์ม สาเหตุที่ผมไว้ทางรับน้ำนะครับผม เนื่องจากว่า ท่านผู้ชมอีกท่านหนึ่งบอกว่า เอาไว้แค่ทางรับทลายพอคืออย่างนี้นะครับผม ผมจะ อธิบายให้ฟัง เหตุผลที่ผมไว้ทางรับน้ำด้วยนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยปาล์มถ้ายังไม่ถึง12 ปีหรือ 10 ปีขึ้นไปนั่นเองนะครับผม เราจะแทงเฉพาะทลายนี้ออกนะครับผม แล้วก็ไว้ทางรับน้ำกับ รับทลายเหมือนเดิมนะครับพอต้นฝนเราก็ ค่อยทยอยตัด ออกนั่นเองนะครับผม อีกท่านผู้ชมท่านหนึ่ง บอกว่าเอาไว้แค่ทางรับทลายพอคืออย่างนี้นะครับผม ถ้าเป็นปาล์ม10 ปีขึ้นไปนั่นหมายถึงว่า ลำต้นปาล์มต้นนั้นนะครับผมลำต้นคือลำต้นสามารถ เก็บกักธาตุอาหารไว้ที่ลำต้นได้สมบูรณ์แล้วนะครับผม คือลำต้นสมบูรณ์แล้วนะครับผมแต่ ถ้าเป็นปาล์ม ไม่เกิน10 ปีนะครับผมเขาจะไว้ทางรับน้ำเพื่อที่จะ ดึงธาตุอาหาร หรือไว้สังเคราะห์แสงแล้วก็ดึงธาตุอาหารจาก ทางใบ ทางรับน้ำทางนี้นะครับไว้เลี้ยงทลายแล้วก็ ช่อดอกลำต้น นั่นเองนะครับผม คือ ก็เลยเกิดประเด็นสงสัย กันขึ้นมาถามว่าเอาไว้แค่ทางรับทลายได้ไหม ได้เหมือนกันครับแต่ถ้าเราแต่งทางออกเยอะคือ ปาล์มต้นนั้นจะสูงเร็วนะครับผม แล้วก็ ปาล์มเนื่องจากว่าลำต้นยังไม่มีลำต้นเก็บ กักธาตุอาหาร จะทำให้ลำต้นสูงเร็วยังไม่พอ จะไปเลี้ยง จะทำให้ไปเลี้ยงยอดเลี้ยง ทลายแล้วก็เลี้ยงยอดทำให้ต้นสูงเร็วนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราไว้ทางรับน้ำนะครับผม แต่ถ้าเราไว้ทางรับน้ำต้นจะสูงช้าแล้วก็ ทำให้ต่อยอดเร็ว ต่อยอดจะมีชั้น2ชั้น3นั่นเองนะครับผม ถ้าปาล์มเกิน10ปีขึ้นไปก็คือ เขา ก็จะไว้ทาง รับแค่ทลายนะครับผม หลายๆท่าน สงสัยว่า <laughs> ทำไม ยังสงสัยกันนะครับผมก็สาเหตุเพราะว่าถ้าเราอยากให้ปาล์มต้นเล็กนะครับ แนะนำว่าปาล์มไม่เกิน10ปี ถ้าอยากให้ต้นปาล์มสมบูรณ์ ถ้าอยากให้ปาล์มสมบูรณ์นะครับ โดยที่ไม่ต้องสูบน้ำเข้าหรือ ยังไงก็แล้วแต่ เพราะว่า บางพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ถ้า ไม่อยากสูบน้ำเข้าหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ไว้ทางรับน้ำนะครับ เพื่อ เก็บกักธาตุอาหารไว้ เลี้ยง ให้ลำต้น ได้มีการลำต้นได้มีการเก็บธาตุอาหารจากทางรับน้ำทางนี้นะครับผมเพื่อที่จะให้ลำต้นปาล์มต้นนั้นสมบูรณ์นั่นเองนะครับผม ถามว่า ต้นไม่เกิน10ปีเราแต่งทางออกได้ไหมแต่งออกได้นะครับผม แต่งออกได้เหลือ ไว้ทางรับทลาย ประมาณนี้แต่ ปัญหาต่อมาถามว่า อาจจะมี ปาล์มต้นนั้นอาจ ปัญหาน้อยก็ อาจจะมีปัญหาไม่มันก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ระยะยาวนะครับผม ปัญหาเสี่ยงระยะยาวนะครับผม ถ้าปาล์ม10ปีขึ้นไปเราจะไว้แค่ทางรับทลายนะครับ แต่ปาล์มยังไม่ถึง10ปี ผมก็จะไว้ทาง รับน้ำด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ยืดอายุในการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นานนั่นเองนะครับทำให้ปาล์มต้นนั้นสูงช้านั่นเองนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็จะบอกไว้เป็นแนวทาง ประมาณนี้ครับผม ถ้าลังเลว่า จะตัดออกดีไหมตัดออกได้ครับไม่ ผลกระทบน้อยแต่ว่า ปาล์มต้นนั้นจะสูงเร็วนิดนึงนะครับผม สังเกตนะครับผมจะไว้ทาง รับน้ำอันนี้ทางรับทลายนะครับอันนี้ผมไว้3ชั้นอันนี้ทางรับทลายนะครับผมเป็นอย่างนี้นะครับผมอันนี้ทางรับน้ำนะครับผม เวลาผมจะมาตัดอีกทีหนึ่งผมก็จะตัดทางนี้ออกแล้วก็ อันนี้ไว้เป็นทางรับน้ำนะครับผมก็จะ มาตัดทาง ทลายนี้ออกแล้วก็ อันนี้ก็จะเหลือไว้ เพื่อที่จะ เก็บธาตุอาหารไว้ให้ลำต้นนั่นเองนะครับ ส่วนที่ว่า จะสงสัยว่าปาล์มต้นนั้นจะแย่งธาตุอาหารไหม คืออย่างนี้นะครับ ปาล์มถ้ายังไม่ถึง 10 ปีนะครับผม ทางรับน้ำส่วนนี้ คือ ประเด็นว่าจะทิ้งทางแบบมะพร้าวมันไม่ใช่คนละอย่างก็คือว่า ใช่ครับผมมันไม่ทิ้งแบบ ต้นมะพร้าวนะครับผมแต่ว่า คือ เยื่อตรงนี้มันจะแห้งไปเฉยๆนะครับผม มันจะแห้งไปเฉยๆ เราก็แค่ ปาล์มต้นเล็กเราก็แค่ไว้เหลือไว้ให้ ลำต้นดึงธาตุอาหารจากทางใบนี้ทางรับน้ำทางนี้นะครับ ไปเลี้ยงทลายนั่นเองพอ หน้าฝนมาเราถึงจะตัดออกนะครับผม เปรียบเทียบ ประมาณนี้นะครับผมครับผมก็หวังว่า คลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม